สภาพอากาศวันนี้คุณผู้ชมทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสจะเกิดฝนได้ต่อเนื่องแล้วก็จะมีฝนตกหนักด้วยนะครับดังนั้นออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนกันด้วยติดตามรายละเอียดในสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีค่ะ ฝนยังไม่แผ่วลงนะคะ วันนี้รับมือกันต่อค่ะ ตัวการฝนตกหนักยังอยู่ในบ้านเรานะคะ ร่องมรสุมค่ะ อยู่ในพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน และมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่ชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนกลาง ทำให้มีฝนตกในพื้นที่ตอนบนเยอะในช่วงนี้ เรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เฝ้าระวังกันให้ดีค่ะ โดยพื้นที่ภาคเหนือโอกาสเกิดฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เป็นฝนหนักได้ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนยังเยอะต่อเนื่อง ตกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เป็นฝนหนักที่เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีภาคกลางมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีฝนหนักที่กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ลพบุรี นครสวรรค์ สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ส่วนกรุงเทพมหานครฝนเยอะนะคะ ยังไม่แผ่วลงเช่นกันค่ะ ตกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ยังมีฝนหนักต่อเนื่องที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้ามีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ ในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโซนนี้นะคะ ฝนไม่มากค่ะ ตกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนลดลงตกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้อีกครั้งนะคะ ในข่าวเที่ยง เอ็น บี ที News ช่วงนี้สวัสดีค่ะ